สวัสดีครับ ทุกคน วันนี้นะครับก็มีข่าวมาแจ้งให้ทราบนะครับนะ เผื่อบางคนเนี่ยยังไม่รู้นะครับนะ ก็วันที่ สิบเอ็ด นะครับก็คือวันนี้กับวันที่ สิบสอง นะครับ มีโกยเพชรรอบพิเศษนะครับนะ ตามรูปนี้เลยนะครับเห็นไหม ที่จริงเนี่ยมีโกยลูกอมดาวด้วยนะครับ ตอนบ่ายโมงถึงบ่ายสองนะครับนะหนึ่งชั่วโมงนะครับ วันที่ สิบเอ็ด แล้วก็วันที่ สิบสอง นะครับ ถ้าใครมีเวลาก็ไปโกยได้นะ โกยลูกอมดาวเนี่ยก็ถือว่าได้เยอะอยู่นะนะครับ ได้หลักพันเลยนะครับ ส่วนโกยเพชรเนี่ยก็จะเป็นเวลา สองทุ่มถึง สามทุ่มนะครับนะ น่าเสียดายนิดนึงนะครับที่โกยเพชรแค่หนึ่งชั่วโมงนะครับ น่าจะสักสองชั่วโมงนะ จะดีมากเลยนะครับ แต่ว่าหนึ่งชั่วโมงก็ดีแล้วนะ ยังดีกว่าไม่มีนะครับนะ ก็อย่าลืมไปโกยกันนะครับ สองทุ่มถึงสามทุ่มนะ วันนี้กับพรุ่งนี้นะครับ โกยเพชรเนี่ยเป็นวิธีการหาเพชรที่ง่ายที่สุดแล้วนะครับ ถ้าพลาดไปเนี่ยเสียดายแย่เลยนะครับนะ ก็อย่าลืมกันนะครับนะ ก็สำหรับข่าววันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์นะครับ กด Subscribe หรือว่ากดติดตามนะครับผมนะ แล้วก็ช่วยกันแชร์คลิปนี้นะครับ จะได้มีเพื่อนๆมาดูกันเยอะๆนะครับ ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผมนะ วันนี้ผมไปแล้วครับ สวัสดีครับทุกคน เอาไว้เจอกันใหม่ครับ